เอาละสวัสดีค่ะทุกๆคนหลังจากที่ part ที่แล้วเราขังเยเจไว้ <laughs> ในประตูเหลือง โอเค เจน่าจะมาปลดล็อกรั้วทางเดิน นี่ไง ปลดล็อกรั้วทางเดินด่านต่อไป เป็นไงเจ๊สมน้ำหน้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแล้วเจ๊เดินเตะเลยนะ <laughs> เตะหมดไม่สนห่านใคร ไปแล้วนะเจ๊ ขอให้มีความสุขกับต้นหอม บ๊ายบาย เดี๋ยวกลับมาใหม่ โอเคทุกคน ถึงคิวเราที่จะต้องเดินไปยังภารกิจของห่านในเมืองใหญ่ดีต่อไปอะนะ ทำไมมันมีทางแยกมีประตูเยอะจังเลยครับ รั้วยาวๆ อุ๊ย <laughs> แล้วใครเขาตากผ้าตากถุงเท้าตากชุดชั้นในไว้ตรงนี้เนี่ย ไปไหนอะต้องไปทางไหนอะเอ้ย มีบ่อน้ำด้วย บ่อน้ำใจกลางเมืองนะทุกคนน่าจะเป็นบ่อที่ทุกๆคนในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ใช้กัน โอ้แล้วใครเอาตะกร้ามาวางไว้ ไปทางนี้หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยมันมีสะพานข้ามแม่น้ำ อืม แต่เหมือนว่ารั้วจะปิดอยู่นะคะ น่าจะไปไม่ได้นะ อันนี้โอเค เดี๋ยวเราอาจจะต้องเดินกลับไปบ้านที่ มีรั้วหรือไม่ก็ทางแยกเมื่อสักครู่นี้นะคะ เข้าได้ไหมอันเนี้ย ไม่ได้นะ ไม่มีที่นะ อันนี้ล่ะ เอ๊ะ มีใครอยู่ไหมครับเปิดประตูได้ หรือว่าเลี้ยวทางนี้วะ เดี๋ยวดูดิ ไปรูดิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ รั้วตรงนี้ ทางนี้ทางตัน ทางนี้ทางตัน น่าจะเป็นทางนี้หรือเปล่าที่เอาสามารถเอาตัวแทรกรูเข้าไปได้ มันจะต้องไม่เกินความสามารถของห่านอย่างเรา เอาหัวดันเข้าไปค่ะ <laughs> หัวสุดจะแข็งแกร่ง อ๋อ แล้วติดติดติด โอเคเข้ามาได้แล้วทุกคน อ้าว สวัสดีครับคุณลุง ทำไรอะ <laughs> แล้วมีการผงกหน้าออกจากหนังสือพิมพ์มาดูนะ แสดงว่ารู้ว่าเรามานะคนแล้วเดินกระดิกเท้าสบายใจดีแน่ หมั่นไส้ ขอได้ไหม รองเท้าเนี่ยขอได้ไหม <laughs> นี่ หมั่นไส้ หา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 ไม่เจอดีอะดูแล้วเดินกระเพกกระเพกนะ รองเท้าเหลือข้างเดียวก็ยังจะใส่อยู่นะเนี่ย เออ ลุง ไหนไหนไหน ขโมยอะไรลุงดีนะ รองเท้าอีกข้างหนึ่ง เออ ลุงรู้ตัว โอ้โห โอเค ลองอีกสักที โอ๊ย ลุงอะ ขออีกข้างได้ไหมอะ โห ไม่เอาก็ได้ วิ นี่อะไร ซิก้า ซิก้า โอ้โห โคตรอย่างแนวอย่างเท่ ห่านและซิก้าของเขา เอ้ย ทางนี้ไปได้ปะเนี่ย นั่นเลยค่ะทุกคน โอเค เราเอาแอบเอาซิก้า นี่ เอาไปไว้บ้านนี้ดีกว่า เออ เอาวางไว้นี่ก่อน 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 โอเค แต่ลุงเอ้ย โดนขโมยแล้ว เอาไม่ตามต่อด้วยนะเนี่ย อืม ลุง อ่า <laughs> อ่านข่าวอะไรอยู่อะ ข่าวอะไร อุ๊ย โอ้ยลุงทำผมตกใจนะหมวกลุงขอได้ไหมอันเนี้ยโอ้หมวกลุงนี่เท่ดีนะเข้ากับเสื้อเข้ากับรองเท้าดีอ่ะขอได้ไหมอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยขอนะโอ้ยแล้วป้า ป้ามัดเชือกอย่างไวโอเคเราต้องไปฝั่งนู้นค่ะลุย ลุงตามมาไม่ทันเย้แล้วจิก็เข้ามาดีเบลเบลเบลโอเคเราจะต้องเอาดิเอาอุปกรณ์ต่างๆมาแต่งตัวให้กับตาลูกปั้นคนนี้นะคะต้องวางตรงไหนเนี่ยต้องวางในนี้เหรอเออนี่ไงป้าเดินมาเห็นแล้ว ป้าเสื้อม่วงเดินมาเห็นแล้วทำไงต่อคะส่งคืนให้ลุงหรือว่า <laughs> แล้วเอามาแต่งให้รูปปั้นในสวนบ้านตัวเองเฉย โอ้โห ป้า ป้านี่ก็ขี้ขโมยนะเนี่ย <laughs> หรือว่าเปิดได้ไงฉันเพิ่งผูกไปนี่เองนี่นานี่เองอะไรวะ โอเคแล้วตาลุง กินกาแฟเหรออร่อยไหมอ่ะ ขอขอได้ไหมหนังสือพิมพ์เนี่ยไม่อ่านแล้วเนี่ยขอนะขอนะขอนะอันนี้ขอขอเลยขอเลยอุ๊ยออกได้ปะเนี่ยออกได้ปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดโอ๊ย ลุง ลุงใจร้ายมากเลย แต่บ้านลุงนี่ปลูกดอกกุหลาบสวยนะเนี่ยโอ๊ย ชมลุงชมเนี่ยชวนคุยธรรมดาทั่วไปเนี่ยได้ไหมล่ะเออแล้วก็เดินกระเพกกระเพกนะรองเท้าไม่ใส่นะลุงนะ กินจิบชาสบายใจ จิบชายามบ่ายสไตล์คุณชายพุทธิพัฒน์ <laughs> ใช่เหรอคุณชายจิบชาเหรอ ลุงแว่นอันนี้แว่นเนี่ยไม่อ่านหนังสือพิมพ์แล้วแสดงว่าแว่นเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมขอนะลุงนะขอนะขอนะอันเนี้ย <laughs> อุ้ยอุ้ยแล้วติดติดโอ๊ย ลุงมันติดต้นชาดัดเนี่ย ลูกนี่เนี่ยหนีบตูดอ๋อแล้วยืนบอดี้บ็อกอะไรล่ะลุงโอ๊ย แว่นล่วง ลุง ก็ลุงไม่อ่านหนังสือพิมพ์แล้วไม่ใช่เหรอแล้วตอนลุงอ่านก็ไม่เห็นลุงจะใส่แว่นเลยเนี่ยขอผมเถอะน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 ะ ลุงขี้งกนี่แหละ ก็หนีบมือเมียบนี่ไงได้แล้วอุ๊ยอุ๊ยล่วงล่วงล่วงนี่นี่นี่อุ๊ย <laughs> นี่ ไม่ให้ก็เอาหนังสือพิมพ์ก็ได้ เชอะเราเดินติดอีก เฮ้ยลุงนะลุงนะตรงนี้ก็ขยันผูกเหลือเกินอ่ะเปิดค่ะเสร็จแล้วก็เอาหนังสือพิมพ์โอเคติดปะเนี่ยเอาหนังสือพิมพ์ไปวางไว้โอ๊ะ ป้าเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ป้าบอกกูก็ผูกอยู่นั่นแหละ <laughs> โอเคเหลือแว่นทุกคนเหลือแว่นลุง ขอได้ไหมล่ะแว่นน่ะ ก็ลุงไม่ได้ใช้หนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้อ่านอ่านก็ไม่เห็นจะใส่เลยเนี่ย ขอแป๊บเดียวเออเนี่ยแกล้งๆทำมันไม่เห็นเออนั่นแหละจิบชาไปจิบชาไปเดี๋ยวผมจะแอบเม็บไปนะโอ้ยอ้าว นี่แน่ โอเค เราขโมยลูกลูกอะไรวะ เราขโมยรองเท้าลุงทำลุงตกใจแก้วชาหล่นพื้น <laughs> แกล้งลุงนี่สนุกจริงๆ โอเค เราจะต้องขโมย แมปแว่นเข้าให้และเร่งอะไรลุง <laughs> อย่าเข้ามานะ ลุงเก็บแก้วก่อนค่ะ เหมือนว่าลุงก็จะเกลียดเราเหมือนกันนะ เราแกล้งลุงขนาดนี้แล้วก็ยังจะใส่นะรองเท้าข้างเดียวเนี่ย เออเนาะ หัดนั่งกระดิกเท้าอีกต่างหาก อะโธ่ ลุงเผลอ ลุงเผลอแล้วเราจะขโมยแว่นนะอันเนี้ย รอก่อน รอ อะไร เช็ดมือละ ทำไมไม่เช็ดผ้าคีริ้วที่ดีมาเช็ดอะไรกางเกง แล้วป้าเหมือนแอบส่องอะไรสักอย่าง <laughs> นี่ใส่ป้าข้างบ้านนะนะลุง ป้าเขาแอบดูลุงนั่นน่ะ <laughs> โอเค แล้วจังหวะนี้นะคะ ลุงเผลอเราจะแอบ อุ๊ย ลุงมีสะดุ้งนะ โอเค เรียบร้อย เราขโมยแว่นแล้วค่ะ เราครับ ลุงไม่เห็น โอ๊ย แล้วติดอะไรเนี่ย ลุง ลุง ลุงเห็นนะ โอ๊ย คืนก่อน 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 เอาใหม่ เมื่อกี้เดินติดต้นชาดัด ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวจริงๆเลยวันนี้เป็นอะไรเดินติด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 ขัดติดติดขัดไปหมดเลยอะ <laughs> ลุง อย่าให้ต้องพูดหลายรอบนะ กลับไปอ่านหนังสือนู่น หนังสือพิมพ์อะ เออ จะมาเดินอ้อมทำไม ทำไมไม่เดินทางนู้น ไม่เข้าใจลุงเลยนะเนี่ย ไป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 อ่านหนังสือ ผมจะได้ขโมยแว่นสักทีเร็วๆ มีก็ไม่ได้ใช้ เออ จะห่วงทำไม ทำไมทั้งนักทั้งหนา อะไรวะลิ้นวันนี้มันเป็นอะไร จะห่วงทำไมกันนักกันหนานะลุง <laughs> โอเค ไป เรียบร้อยค่ะ ลุงไม่เห็น หรือลุงเห็น นิ่งไว้ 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 โอเค เรียบร้อยทุกคน เราได้แว่นมาแล้วค่ะ เราจะต้องไป ป้านี่ก็ขยันผูกจริงๆ <laughs> โอเค เราเราได้แว่นแล้วค่ะ ดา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  อ้าว เดี๋ยว ไม่ได้ มันต้องไว้กลางถาด ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวยื่นต้องยื่นคอเข้าไปนิดนึง ได้มุมองศา โอเค วางไว้ วางไว้ ป้าเห็นแว่นแล้วค่ะ จังหวะนี้ ป้าจะเอาแว่นไปคืนลุงข้างบ้าน หรือว่าป้าจะเก็บไว้กับหุ่นเหมือนกับหมวก <laughs> อย่าบอกนะว่า นั่นไงชัดเลย ป้าขี้ขโมยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ผมแล้วจริงๆ อันเนี้ยไม่ใช่ผมแล้ว ไม่ต้องมาถลึงตาใส่เลยอะโธ่ เอ้ย เดี๋ยว เอา กลับไปไม่ได้แล้วด้วย ชิปละ นี่ เหลือซิก้าหนึ่งนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราต้องเอาซิก้าไปใส่ที่หุ่น แล้วมันจะเหน็บเข้าไปที่ปากยังไงอะเอาไม่รู้แหละ วางไปก่อน อ่ะ วางให้ตรงนี้นะ อ่ะ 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 แอบ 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 มีระฆังลมด้วยอะ ป้องแปง ไหนเขาจะเหน็บยังไง ซิก้า ใช่ปะ ซิกาเรตเตส เอ้ย ไม่ใช่ ซิก้า ซิก้า ป้องแปง <laughs> โอเค เรียบร้อยเราตกแต่งหุ่นกลางสวนเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าฝั่งนู้นเรากลับได้ หุย เฮ้ย ทำไมนายมีริบบิ้นน่ะ เฮ้ย ทำไมเราไม่มีอะทุกคน เอาล่ะ เราเจอความใฝ่ฝันของเราอีกอย่างหนึ่งแล้วทุกคน เราจะต้องมีโบแดงแสลงใจติดที่คอให้ได้เลย คอยดูสิ จะต้องทำการสลับตัว <laughs> เห็นโบแดงแสลงในใจ <laughs> อยากได้อะอยากมีอะทำยังไงอะ เออ เราอาจจะต้องแอบ เอาถอดออกมา เอาโบไปซ่อนอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ เอาโบไปซ่อน เอาโบไปซ่อน เอาโบไปซ่อนเสร็จปุ๊บ เราก็เอาห่านไปซ่อน แล้วก็ปลอมตัวเป็นห่านแทนที่ห่านตัวนั้น แล้วก็ให้บะหมี่เรานะ ให้บะหมี่ <laughs> ลุงฝั่งนู้นยังตกใจ ให้บะหมี่เอาโบมาติดให้เราโดยการปลอมตัว เอาว่ะ ไอ้เจ้าแผนการว่ะทุกคน ลุง ลุงบอก อยู่คนละรั้ว ยังจะตามมาโกรธมาแค้นมาเคืองนะ โอเค ภารกิจของเราอันดับต่อไปนะ เราจะต้องทำการจิกตูด โอเค จิก โอ้โอ้ติด ติด ติด อย่าเด้อ อย่าเด้อ อย่าเพิ่งหันมานะ โอเค เราจะต้องเอาอันนี้ไปซ่อนค่ะ โอเค โอเค เนียนเนียนนะ เนียนเนียน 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 ซ่อนไว้ เออ โอ้โอ้โอ้ เดินเตะ เดินเตะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปปลอมตัวทุกคน ปลอมตัวเป็นห่าน แวะทักทายลุงหน่อยดีไหมเนี่ย <laughs> ลุงก็อ่านหนังสือ โอเค เอ้ย เนียนอยู่นะ ต้องเรียกสักหน่อยปะ ต้องเรียกสักหน่อย เอ๊ะแม่ <laughs> ตกใจ เฮ้ย ทำไมไม่มีโบ โบหายไปไหนนะ ลูกสาวฉันโบหายไปไหนนะ แต่ลุงแกสงสัย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นไอ้ห่าน ไอ้ตัวนี้มันร้าย <coughs> ลุงผู้เห็นเหตุการณ์ โอ้โห สำลักน้ำลาย อ้าว เอ้า แล้วแทนจะเจอโบของเรา ดันไปเจอไอ้ห่านตัวจริงขึ้นมาก่อน เฮ้ย ไม่ได้การแล้ว ไม่ได้การแล้ว อันนี้ นะนะ เราอาจจะเอาโบไปซ่อนไว้มิดเกินไปทุกคน โบไปซ่อนไว้มิดเกินไปหรือเปล่าเลยหาไม่เจอ แน่ๆนะ แน่ๆ อันนี้ แน่ๆ เขาจะเห็นปะ เนี่ย หมายว่ามันมิดเกินไป แล้วไม่เห็นจริงๆด้วยทุกคน โอเค เราจะต้อง อืม เดี๋ยวนะ เราจะต้อง เอาโบออกมา ใช่ป่ะ เดี๋ยวรอเขาเดินมาก่อน รอเขาแบบไปวาดรูปอะไรก่อน เราจะจิกตูดห่านอันนี้ไปซ่อน เดี๋ยวก่อน เปล่า ไม่ได้ทำอะไร แบบมาชมสวนเฉยๆอะไรเงี้ย ไม่ ไม่มีพิรุธ ไปวาดรูปต่อได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวรอจังหวะที่เขาไปวาดรูปทุกคน แล้วเราก็จะจิกตูดห่านตัวนี้ไปซ่อนแล้วก็เอาโบมา โอเค จิกนี่แหละ ไปทางนี้ ติด โอ้ติด โอ้มันติดอะไรอะติด โอ้ย ติดอะไรกันครับเนี่ย เอาแล้วเขาหันมาเห็นจนได้ของแม่เจ้าโว้ย เฮ้ย เกิดเป็นห่านนี่มันเหนื่อยจริงๆ แล้วเขาก็จะบอกว่าโบลูกเขาหาย โอเค กลับไปเลย กลับไปวาดรูปต่อเลยค่ะ จะขโมยทุกคน แสดงว่าเราลาก เราลากอะไร เรา เราลากขึ้นบนสะพานนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องลากไปที่สวน โอเค ค่อยๆลาก อย่าเด้อ อย่าหันมานะ โอเค เหมือนจะสำเร็จนะ เหมือนจะสำเร็จนะอันนี้ ลากไปเลย เอาไปเก็บไว้ เอาไปเก็บไว้ ไอ้เจ้าห่านจริง ไอ้เจ้าห่านจริง เอาไปซ่อนไว้ โอเค ตรงนี้แหละน่าจะได้ หลังจากนั้นเราก็จะหยิบโบไปทุกคน หยิบโบไปให้แบบนี้เราเห็น โอเค เราจะปลอมตัวเป็นลูกสาวคนใหม่ นี่ไงโบ อ้า โบอยู่นี่ จากนั้นเราต้อง รีบวิ่งค่ะทุกคน เราจะชนของล้มไปหมด รีบวิ่งไปยืนเพื่อปลอมตัวดิ จับไม่ได้หรอก เงี้ยก็จับไม่ได้ <laughs> อย่างจะเนียน เนียนอย่างมาก เรียบร้อยค่ะทุกคน โอ้โห โบแดง สเลงในใจ ฮ่า โดนหลอกวายยายเจ๊โดนหลอก ฉันไม่ใช่ลูกแก เฮ้เฮ้ ได้โบแดงแล้ว วาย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  ได้โบแดงแล้ว ติดเบี้ยวด้วย <laughs> โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี แคชเชเดอร์ค่ะ